10 แง่คิดสู่การประสบความสำเร็จของมหาตมะ คานธี ท่านมหาตมะ คานธี มีความเรียบง่าย อารมณ์ดี เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน และท่านมีความมุ่งมั่นในการฝ่าฟันอุปสรรคทั้งปวง ท่านจึงได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก และนี่คือ 10 แง่คิดดีๆ จากคำพูดบางส่วนของท่านมหาตมะ คานธี ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ข้อที่ 1 การฝึกฝนเพียงเล็กน้อย นั่นมีค่ามากกว่าการสอนอันยิ่งใหญ่ ข้อที่ 2 มันไม่ฉลาดเลยที่จะเชื่อมั่นในความเฉลียวฉลาดของตนมากเกินไป อย่าลืมว่าคนที่แข็งแรงที่สุดมีช่วงเวลาที่อ่อนแอ และคนที่ฉลาดที่สุดก็อาจจะทำผิดพลาดได้ ข้อที่ 3 ความจริงไม่เคยทำร้ายความมุ่งมั่นที่เที่ยงตรง ข้อที่ 4 เมื่อเรารู้แล้วว่าทุกอย่างมีสองด้านให้เราดู เราก็ควรจะดูเฉพาะด้านที่ดีงามเท่านั้น ข้อที่ 5 ผู้ใดที่คอยจับผิดคนอื่น ผู้นั้นย่อมจะไม่พบความผิดของตนเอง ข้อที่ 6 หากคนเราสามารถทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยจิตใจอันแน่วแน่ ในที่สุดเขาก็จะสามารถทำได้ทุกอย่าง ข้อที่ 7 จงเป็นความเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากจะเห็นบนโลกใบนี้ ข้อที่ 8 จงใช้ชีวิตเหมือนคุณกำลังจะตายในวันพรุ่งนี้ แต่จงเรียนรู้เหมือนคุณจะมีชีวิตอยู่ตลอดกาล ข้อที่ 9 ความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากความสามารถทางร่างกาย แต่มันมาจากจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ ข้อที่ 10 เราอาจจะสะดุดและหกล้ม แต่เราจะลุกขึ้นยืนใหม่ เพราะการที่เราไม่วิ่งหนีออกจากสนามต่อสู้ก็เพียงพอแล้ว การคิดอย่างเดียวจะไม่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลงมือทำและเรียนรู้จากความผิดพลาด ขอให้ทุกคนได้รับประโยชน์จากข้อคิดของท่านมหาตมะ คานธีนะครับ และนี่คือเส้นทางสำเร็จ ขอขอบคุณครับ